วิธีดูใบเตยหอมนะครับ ว่าเขาดูกันยังไงนะครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะมาบอกในคลิปนี้นะครับ สังเกตง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูใบเตยหอมนะครับ ผมว่ามันแตกต่างจากใบเตยที่เขานำไปมัดกับดอกไม้ที่ใช้ไหว้พระยังไงนะครับ อันนี้เป็นใบเตยที่พี่บิ๊กปลูกเองนะครับ ผม นี่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ หน้าฝนก็จะสวยๆนะครับ ทุกคน แล้วก็สังเกตได้เลยนะครับว่าหนึ่งเนี่ยเวลาเราเดินผ่านเนี่ย ใบเตยมันจะส่งกลิ่นหอมนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็หอมมากๆเลยครับ แล้วก็สังเกตดูใบครับ ใบของใบเตยเนี่ยมันจะไม่ได้เขียวเข้มจนเกินไปนะครับ ทุกคนนี่ก็จะเขียวประมาณนี้ครับผม และอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สังเกตได้ง่ายเลยครับ ดูปลายใบของใบเตยอย่างนี้นะครับเขาจะมีหนามๆแบบนี้นะครับ ทุกคนเป็นทุกใบเลยนะครับ ผมให้สังเกตง่ายๆนะครับ เวลาที่เราไปซื้อตามตลาดแบบนี้นะครับ ผมเผื่อเราไม่รู้นะครับเผื่อบางทีแม่ค้าที่ขายก็อาจจะไม่รู้ด้วยนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ทำขนมก็หอมนะครับ ทุกคนนี่จะเป็นทุกใบเลยครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ผมนี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมเขาจะมีหนามนะครับ ทุกใบเลยครับ จะมีหนามตรงปลายหนามๆแบบนี้นะครับหนามๆแบบนี้เลยเขาจะมีหนามอยู่ที่ปลายใบแบบนี้นะครับ ผมสังเกตได้นะครับ ใบเตยหอมทำขนมก็หอมครับนำไปปั่นทำลอดช่องอะไรแบบนี้นะครับ